สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศค่ะพี่น้องค่ะ ปุณปุณพาเพลินจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิพามากินซอยจุ๊แต่ว่าก่อนอื่นสิเฮ็ดแจ่วเพี้ยก่อนนะอันนี้เป็นเพี้ยนะคะ พี่น้องค่ะต้มแล้วนะคะ อือหือขมตายบ่เรื่องค่ะพี่น้อง ใส่บักพริกนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี บางท่านเพิ่นบอกว่าให้ซงแจ่วให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นนะคะ อืมเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆจักหน่อยนะคะ นี่ใส่พริกป่นนะคะ พี่น้องค่ะ เอาตามที่ใจชอบเลยค่ะ มักหลายก็มักเผ็ดก็ใส่หลายๆค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ใส่ข้าวคั่วนำเด้อค่ะ บางคนก็บ่ใส่พี่น้องค่ะ แต่ว่าปุณก็ใส่อยู่ เพิ่มบักพริกอันนี้เพิ่นว่าเผ็ดแรงเด้อค่ะ เผ็ดแรงใส่ข้าวคั่วเพิ่มไปอีก แล้วก็ใส่ผงนัวพี่น้องค่ะ อยากนัวหลายก็ใส่หลายๆนัวน้อยก็ใส่น้อยๆแจ่วนี่ขมแล้วเด้อพี่น้องค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวสิใส่ดีสิใส่ดีเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ อืมหยอดน้ำปลาสักนิดนึงอืมโอ้สีสัน จัดจ้านในดวงมาก อือหือโอ้ขมแบบฟ้าขาดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ขมแซ่บขมนัวพริกหลายๆ เสร็จแล้วก็นี่เลยจ้ะ ใส่หอมหยอดน้ำปลาอีกหน่อยปรุงรสตามชอบนะคะ มักรสใดเนาะพี่น้องปรุงรสตามใจฉันเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ หอมหั่นแล้วก็ผักชีจีนพี่น้องค่ะอืมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้องเป็นจั่งใดว้ายว่ามันลาบหมาน้อย อืม อร่อย อ่า พี่น้องเบิ่งค่ะ นี่ค่ะแจ่วเพี้ยเฮาข้นๆเลยพี่น้องแซ่บมาบัดนี้ค่ะสิพาซอยจุ๊เด้อบัดทีนี้อืมมื้อนี้สิพาจุหยัง พี่น้องคะอืมผักมีสี่ใบ สี่ใบห้าใบ กล่องก็พอกล่องอืมขยับเอาอีกจักหน่อยบัดทีนี้ได้กินบ่น้อมื้อนี้พี่น้องคะ <laughs> ขยับเข้าขยับออกอยู่เดะ ตับ โอ้ย เห็นหุงบ่เนาะพี่น้อง ตับนะคะ นี่คือตับนะคะ อันนี้ก็คือตับนะคะ อันนี้ก็คือ อุ๊ย อันนี้ก็คือเนื้อพี่น้อง เนื้องามๆนะจ๊ะ โอ้ย แดงจึ่งครึ่ง อือ ส่วนอันนี้ก็คือสามสิบกีบค่ะพี่น้องค่ะ ที่เด็ดเลยค่ะ ไหว ไส้อ่อนค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ย ว้าวว้าว โอ้ย นี่จ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ปุณปุณพามากินซอยจุจ้ะ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นขอมานะคะ ไส้พันตับว่าซั่นพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจัดให้นะคะ นี่ได้ไส้อ่อนมานะคะใหม่ๆแล้วก็ตับนะคะ เดี๋ยวสิมาใส่พันตับให้เพิ่นนะคะพี่น้องค่ะ กราบขออภัยสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่บ่กินเนื้อวัวบ่กินเนื้อดิบนะคะ มาจ้ะ สายโหดสายจวดจั่งเฮาก็จวดจ๊าดฟาดบึ้มไปนำกันคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ